วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวทิฐิพันธ์ เพ็ชรตระกูล รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานในพิธีปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการลงพื้นที่จัดระเบียบบุคคลเร่ร่อนและขอทานในพื้นที่เมืองพัทยา ซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญระดับประเทศ การปฏิบัติการครั้งนี้เป็นความร่วมมือของหลายหน่วยงาน อาทิ ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ สำนักสวัสดิการสังคม เมืองพัทยา ฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อย กิจการพิเศษ ฝ่ายเทศกิจ ฝ่ายปกครอง สำนักปลัดเมืองพัทยา ร่วมกับศูนย์คุ้มครองและเสริมสร้างคุณภาพชีวิต จังหวัดชลบุรี สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา และตำรวจตรวจคนเข้าเมือง เจ้าหน้าที่เริ่มปฏิบัติการจากบริเวณถนนเลียบชายหาดพัทยา ซึ่งพบว่ามีบุคคลเร่ร่อนและขอทานกระจายอยู่ตามจุดต่าง โดยเฉพาะบริเวณหน้าสถานบริการริมชายหาด เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวผู้ที่เข้าข่ายเพื่อตรวจสอบประวัติที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา ในส่วนของบุคคลต่างด้าวที่กระทำผิดกฎหมาย มีการดำเนินคดีเปรียบเทียบปรับ และผลักดันกลับประเทศ ส่วนผู้ที่มีสัญชาติไทย ได้รับการช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อนนำส่งยังศูนย์พักพิงคนไร้ที่พึ่ง เพื่อเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูและดูแลตามลำดับ เมืองพัทยาให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืน โดยจะเดินหน้าบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งขอความร่วมมือจากประชาชน หากพบเห็นบุคคลเร่ร่อนขอทาน หรือมีพฤติกรรมน่าสงสัยที่อาจเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ามนุษย์ สามารถแจ้งเบาะแสได้ผ่านสายด่วน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หนึ่งพันสามร้อย โทรฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง